สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ วันนี้เอารายการระเบียงใต้หลบมาพบกับท่านผู้ชม อีกเหมือนเดิมครับ ตี 2 ถึงตี 2:30 โดยประมาณ ทาง NBT เซาครับ เรื่องราวของความเป็นพื้นถิ่นในความเป็นภาคใต้ นำเสนอผ่านหน้าจอใสๆ แห่งนี้ครับ วันนี้ผมจะคุยเรื่องเบาๆ แต่ว่าไอ้คำว่าเบาๆ นั้นหนักครับ เพราะว่าตัวผู้แสดงหรือว่าตัวดาวอะ ตัวเติบครับพี่น้อง <laughs> และข้อสำคัญเป็นคนดังระดับดาวติ๊กต็อกด้วย อีกสักครู่หนึ่งจะนำมาออกอากาศในรายการนี้ด้วยนะครับ เรื่องของสื่อออนไลน์นี่สำคัญครับ บางคนนี่หลงใหล ไอ้คำว่าหลงใหลคือเล่นแต่โทรศัพท์ ปรากฏว่าไปเจอเอาเหตุการณ์ทำให้เสียทรัพย์สิน ทำให้เสียเบี้ย ทำให้เสียเวลา และทำให้เสียความรู้สึก เพราะว่าสื่อออนไลน์ ณ วันนี้มันก็มีกลโกงอยู่ในระบบของมันหลายระเบียบหลายระบบ และข้อสำคัญนะครับ ผู้ที่ผลิตสื่อออนไลน์ที่ทำให้เกิดความรู้สึกว่าเราเนี่ยเสียเปรียบแล้ว โดยเฉพาะพี่มิตรครับ ระวังสักนิดครับพี่น้อง มิจฉาชีพที่อยู่ในสื่อออนไลน์ ถ้าว่าสื่อออนไลน์นั้นดีหรือไม่ ดีแล้วครับ แต่ว่านั่นแหละครับ มิจฉาชีพที่ใช้สื่อออนไลน์ในการทำมาหากินต้องระมัดระวังครับท่านผู้ชมครับ ไปได้สปอตสาระเรื่องราวสิ่งที่น่าสนใจจากรายการของเรา เดี๋ยวใจหลบมาสู่รายการของเราครับพี่น้องครับ
เอ๊ะ ก่อนเชื่อ รู้เท่าทันสื่อออนไลน์ทุกรูปแบบ
รู้หรือไม่ หลายๆ ข่าวที่คุณแชร์ มีที่มาจาก
สาว ม.เอกชน ชื่อดัง นี่แหละ เขียนแบบเนี้ย คนดูเยอะแน่
หยุด อย่าทำแบบนี้ มันผิดกฎหมาย ทุกคนครับ อย่ารีบแชร์ อย่ารีบเชื่อ ข่าวลวงออนไลน์ รู้หรือไม่ว่างานที่คุณสมัครออนไลน์อ่ะ จริงๆ แล้วเขาคือ
ฉันจะหลอกให้หมดตัวเลย เอาให้ไม่เหลือเงินสักบาทเดียว
นี่มันหลอกลวงกันชัดๆคุณผู้ชมครับโอนเงินก่อนทำงานอ่ะไม่มีจริงหรอกครับ แน่ใจแล้วใช่ไหมว่าสาวที่คุณคุยอยู่อ่ะมีตัวตนอยู่จริงๆ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
คุยกันมาตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะได้เจอเนี่ย
โดนแน่ โดนหลอกหมดตัวแน่
เดี๋ยวพี่จะโอนให้จ้ะน้อง จะโอนแล้วนะจ๊ะ
หยุดอย่าเพิ่งโอน ความรักออนไลน์อ่ะต้องดูดีๆก่อนไม่งั้นจะโดนหลอกไม่รู้ตัวโอ้ในปีเดียวว่าน้อง
ใช้สื่อออนไลน์อย่างมีสติ และรู้เท่าทันกลลวงมิจฉาชีพ
เจล่า นั่งกันอยู่สองคน
ค่ะ
เจล่า
ค่ะ
ในความหมายก็คือ ในการ ขายปลาเนี่ยแหละขายทุกวันไหมตอนนี้
ขายทุกวันค่ะยกเว้นวันหยุดราชการหรือว่าเทศกาลเลยเนี่ยค่ะ
วันนี้เราอีกคุยเรื่องดาวติ๊กต็อก
ค่ะ
แต่ถึงดาวติ๊กต็อกเอ้าแล้วให้ไปไหนอ่ะ
มาโพมกันนี่พี่แต่ว่าเลยเพราะว่ามาออกมาสักเดียวได้ไม่รู้ไปแวะอยู่ในลาวนี่กัดใจปานี่เร็วก็ยังไม่มาที่เลย
ฮะ
ฉาเจล่า
ไอ้ยันละก้า
อย่าเฮียลี่นี่
ไม่ตาโลเลย
เฮียลีเฮียลี
อันเลยเฮียลี่ปานี่เร็วก็ยังไม่มาที่เลย
อ่ะ
แล้วปันนี้ทุกที่ไม่รู้ไปติดอยู่ไฟแดงไหนล่ะ
อ่ะ น่าว่าไป
พอรู้ว่าออกจอง NBT เศร้าถึง
หานายกไหนอยู่แล้วนู้
มัน
ไม่ตาเราเลยบอกโทษตัด
เรื่องไปติดใจบาวี่อยู่
ไม่รู้ใกล้ป้าไปในลาวเยอะป้านี่เหลี่ยจัดยังไม่ตันมาที่เลย
นู่เดี๋ยววุฒอยู่นู่นั่งเวทีอยู่นู่
เอ้าเวีย
ไม่ตาเลย ยิงมาเตะอัดใกล้เตานู่เราไม่ตาเราเลยบอก
แล้วไปติดอยู่ไฟแดงไหนอ่ะ
พอเราว่าออกโทษตัด NBT เศร้าถึงมาคนเปื่อน
โอ
ไม่ตาเราเลย
้ ใกล้มั่งมันไม่ยากออกได้กันเราเบียงกาว
ไม่ชัวเลยครับ
เชื่อ
นู่นายตัวอยู่แต่ด่านแม่กี้นู่น
เราเบียงใต้
มันมาออกโทษตัดเลย
เชื่อ ตื่นเต้นวันนี้ถึงเสียนพอมาโว่มาจากนู้นเลยอ่ะ
เครื่องไม่ร้อนที่
ไอ้ยะ
ต้องวอร์มมันต้องวอร์มนะ
ครับ
ต้องวอร์ม ท่านผู้ชมครับนี่คือเฮียลี เจอจริงๆก็คือพงผัดแขกพง
ค่ะ
ดาวติ๊กตอกเลยคนนี้ครับ
เอาแล้วนั่งก่อนนะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
นาง
เดี๋ยวแป๊บเดียว
และก็ผู้ช่วยของแกชื่อเจล่าวันนี้แขกพง
เครื่องไม่ร้อนที่
ค่ะ
สองคนพี่น้อง
ค่ะ
warm up ก่อน warm up ก่อน warm up ก่อน
ค่ะ
โลกนี้ถนัดเลย อร่อยอบอยมาจระพง
ไม่ร้อนที่เลยนี่เลย
ไม่ร้อนที่เลยเสียบ
ครับเครื่องไม่ร้อนที่
เสียบแต่เดียวเสียบ
ไปแต่นู้เสียบพิธีก่อนก่อนไปอ่ะ
เสียบ
เสียบพิธีก่อนก่อนเลย
นั่งก่อนนะ
นาง เฮียลี
วอม
ครับ
ให้ปลามาก่อนเนี่ย
ครับ
ค่ายป่ากับเจล่า
สองคน
กับผม
นี่ตระกูลเดิมๆตระกูลค่ายปลาเลยเนาะ
กับ
ขายกันต่างครอบครัว
มาจากปากยูน
กับตังกอกกัว
อยู่ปากยูนเหรอ
หาดไข่เต่าครับ
หาดไข่เต่า
จ้ะ
ถึงมาอยู่วันไงมันเลย
มา ป้าก็มาทางเหล็กนัวมาอยู่วันนี้
อ๋อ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 
เขาคนกาวคนม้วนมา
อ๋อ
กับ
มาโยดี
มาป้าม้วนป้าสั้น มาอยู่ได้กล้ามเดือนซาดม้วนชุดไหม
เพื่อนหลัก
กับ ก็เลยไปที่3 โล
เออ
เหนื่อยเดี๋ยว
เออเออว่ากี่วิ่งมาจากหาดไข่เต่านู่นนะ
กับ กับ
เออ ท่านผู้ชมนี่คือเฮียลีคนดังทางติ๊กต็อก เฮียลีสองคนเจลานี่ขาดไม่ได้
กับ
ในการขายปลาหรือว่า ทำติ๊กต็อกนะ
ทุกอย่างนะทุกอย่างเลยนี่อันโลดีดจังเลยเหี้ยดีดมาอยู่นั่งกวนเขาก็มาออกรายการ
กับ เดี๋ยวแป๊บเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เจีย
ก็ออกรายการอยู่
เยอะไม่เงินอย่าเหี้ย เขาบอกว่าเอามาออกรายการ
แป๊บเดียวนี่แป๊บเดียวนี่
แป๊บเดียวยังไม่เข้าฐานยังไม่เข้าที่ยังไม่เข้าเตที่
เอ้ยเขาไม่เล่นบอลได้แต่วันนี้นั่งก่อนได้
ก็ไม่เข้าที่ก็ไม่เข้ากันที่ตอนนี้ก็เข้าเลย
แป๊บเดียว
เข้าเลยมา
เข้าเลยครับ
เข้าเลยนะ
ช่วยโบก็ที่ว่าว่อมแป๊บเดียว
เออได้ได้เลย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 เอาไว้ดีก่อนได้
ว่อ เป็นภาพที่ท่านผู้ชมแล่เลยล็อกเลยก็สำคัญเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น จริงๆ
ค่ะ
เฮียลีเป็นนักฟุตบอลด้วยเหรอ
ครับ
เป็นไล่อย่างค่ะคนนี้เป็นไล่อย่างนะ
ครับ
แต่ไม่ได้เรื่องสักอย่างนี่
ครับส่วนมากจะวิ่งหนีนาย เวียวไปดังเวียวครับ
เฟี้ยวไปเลย
ไปดังเวียวเลยครับแต่ถ้าว่ามาจ่ายไปเจอโก้กันเดียวนะ
ค่ะ
ราตับแล้วก็เรียก
ครับ
ที่เราแลกกันแบบซับเดิมๆกับท่านผู้ชม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเฮียลีไม่ว่าจะเป็น เจลา
ค่ะ
จากการขายปลา
ค่ะ
แล้วก็มาเป็นดาวที่ตอกก่อนหรือวันหลังอ่ะ
เขาเฮียลีนะคะเขาเล่น TikTok มาอยู่สักพักนึงเลยถึงก็ เนี่ยค่ายป๋าไปด้วยเล่นไปด้วยแต่ว่าว่างๆเวลาจากการค่ายของเสร็จตอนเที่ยงอะค่ะน้องเขาก็ว่าพี่มาเล่น TikTok กันนะทำคอนเทนต์เนี่ยเอาเรื่องจริงๆเนี่ยมาคุยกันมาเล่นกัน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
กันนั่นแหละค่ะก็เลยทำให้คนก็เข้ามา เล่เฮียลีเยอะเหมือนกันค่ะในพื้น
ภาพที่เกิดขึ้นใน TikTok ผมสังเกตแล่โดยส่วนใหญ่เลยเป็นนักฟุตบอล
ครับ
ค่ะ
เป็นนักกีฬาจริงไหมอ่ะ
ครับ เป็นนักกีฬาเป็นครับ
เล่นบอลเป็นไหม
เป็นผมเล่นบอลไม่ได้เลยครับ ผมอยากเล่น
แต่ตั้งแต่เพื่อนไม่ให้เล่น
เปือนไม่ให้เล่นไม่เคยให้ได้เล่นเลยครับผมเป็นตัวยืนริมเส้นครับ เส้นนอกสนามนะ
จ้ายาจ้ายา
ตา
ใช่
บอก
ทื่อติก
จ้ายา
เฮียลี
แบ็กว่า
แบ็กวาตาวอน
แบ็คควาตาวอน
ซ้ำรองตลอดกัน
อย่าบอกกันเลยตอนหลังนั้น
อี
ไม่ เพื่อเขาเห็นใจไอเราลงมั่งทีหลังไอเราได้ลงมั่ง
เออ เพื่อว่าทีมอื่นๆที่ว่า
ได้ดึงไปเล่น
ได้ดึงไปเล่น
กับแต่ต้นมาก็ดึงไปเบกติกไอพี่ ไปซื้อติก
ที่ติกดำเย็นให้นักกีฬา
กับ มัน ได้ลงไปการนัวจังว่านักกีฬาเจ็บ
เออได้ลงไปช่วย
ลงไปช่วยครับ
ลงไปแบก
กับ
อ๋อ
ลงไปเบกมันขึ้นพอเราทำตาลงคนอื่นลงเรา
เออ
เต้นเรา
เต้นแหละเขาจะขึ้นที่ไหนล่ะ
กลับก็จะขึ้นได้เลยเรา
<laughs> นี่เป็นขวัญใจเด็กๆด้วยเจ๊ล่ะ
ค่ะ
วัยรุ่นเด็กๆนี่ พอเห็นนายเฮียหลีนี่วิ่งเข้ามาขอลายเส้น
ครับ
ผมสังเกตแล
เพราะว่าตอนนี้
อืม
ในภาคใต้เราเนี่ยมันมีอะคาเดมี่เด็กๆรับโซนรับข้าวโคตรกันมา
อ่า
ถึงว่าพ่อแม่เด็กก็ส่งไปเรียนถึง พอเห็นเรียนเอทำคอนเทนต์บอลก็ <coughs> ชอบกินนี่
เออ
ชอบ เวลาผมไปเล่นบอลแต่ว่าก็กุบซ้อนๆเด็กเลยปะเนี่ยวักมือเย่ลี่เย่ลี่เย่ลี่ อยู่บนนี้เจอเทียบอยู่บนนี้
เออเออ เออเดี๋ยวเทียบเลยเนาะ
ครับบางคนลบไปบ้านไปเจอเทียบเก๋มังเลยมังจัดเจียนมากเด้งอยู่จัด
ปาดเม็ด
ปาดมัน
ค่ะ
ก็ว่าก็เทียบเหมือนอย่างนี้ก็ว่า
เออ
ครับเนี่ยผมไหวออกรายการว่าจะห้ามเด็กมันอย่าเทียบเก๋อย่าเทียบว่ามันเร่ง บางที่ว่ามันเดินไปมายั้งก็เทียบ
เออ
จ้ะ
กับ โอ้
เจ๊ลาบก็ได้ใช่ไหม
บอกก็
ครับโตโตกัน
โตตอบ
ค่ะ
แรงด้วย
มัน
เพราะว่าบางคลิปบางอะไรต่างๆเลยแต่สังเกตเลยได้ยินเสียงเจล่าแต่
ค่ะ
กับ
ไม่เห็นหน้า
มัน
ทำให้คนเกิดการสงสัยว่าเสียงนี้คือเสียงคอย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บางที่มันยากไอ้กันนั่นแหละแต่ว่าผมว่าไม่มึงซื้อตาม
ไม่ต้องให้ออกหน้าให้ได้ยินเสียงอย่างเดียวก็พอ
กับ
ค่ะ
ผมว่าซื้อตัวรับตีเดี๋ยวตามผมว่าวันนี้ไปเล่นบอลใน
เออ
ผมก็ใช้เลยพอใช้มันก็ใช้มา
เออ
ไม่มีไม่มีไม่มีเตรียมเลย
โตตอบกัน ไม่มีเตรียมตาโบกเรื่องกะ
ค่ะกับ
นี่ปกติเป็นคนล็อกๆอยู่เลยใช่ไหมทั้ง
ครับ
ค่ะ
สองคน
ครับ
ค่ะ
เล่นหนังบ่อยไหม
ครับเดี๋ยวแป๊บเดียวนะ
ถึงเวลาเลยแล้วถึงเวลาเลยแล้ว
เครื่องไม่ลง
ถึงเวลาเลยแล้วเครื่องไม่
ครับ
ได้ ไม่เต็ม steam ที่
แล้ววิ่งมาจากนู่นยังไม่
อาแก้โตเนาะ
ก้าวตีที่เลยมาจาก
งานนู้นแบกติกแบกติกนี่เลยเดียวแบกติก
ค่ะ
อีเอกลักษณ์เลย
ครับ
ไอ้โลกนี้เอกลักษณ์เลยนะ
ครับ
ค่ะจอมเสียบค่ะจอมเสียบ
เออจอมเสียบ
กวาดเตียนอะไรเลยนะติกไอ้นั่นแต่ว่าเด็กติดตู้เนี่ย จอมเสียบกวาดได้เตียน
จอมเสียบกวาดเตียนแม่งบี้แม่งวันก็แม่ป้านยืนเป็นนี้เลย
ค่ะ ยืนเกี่ยวเอื้องไงเนี่
<laughs>
ครับ
ยก้องเขาเลยค่ะ
ตำแห น่งกองหลังนี่ยายเปื่อนป้านมาได้
เออ ครับ
เราต้องเล่ดีบางที่เด็กไปเจอลูกจินนี่
เออ
บาปเขาโกน ยายมันผ่านไป
เออ
ตัวเดียวผ่านเราไปเป็นประตู
เออเออ
แม่งบี้แม่งบี้
เออ
ผ่านไม่ได้เลยไล่แม่
อร่อยอ่ะบอยมาร้อยนัด
นกรรมการ กวาดเหลียบไม่เลยครับ
เทียบเทียบเม็ดเลย
เสียบไม่เลยกวาดเตียนเลย
เออวาง
ครับ
ถ้าเกิด สมมติว่ามันมีฟุตบอลทีมอื่นที่ว่า โยไม่ไกลกันนักแรกฮะ
เดี๋ยวแป๊บเดียว
เดี๋ยวเอาเลยล่ะเอาเลยล่ะ
เฮียลีนะคะบางที่ลงไปเสียบเอาทีมเองกันเรื่องว่าพอเล่นเล่นตั้งเสื้อเหมือนกันนี่ลืมเล่เสื้อเรื่องว่า ไอ้นั่นมืดมืดง่ำง่ำมาตั้งเสียบเลยเรื่องว่า
ครับ
ตัวก็ทีมเอง
ตัวกับโบเอง
เอ๊ นั่งก่อนได้ยะนั่งก่อนนั่งก่อน
ก็ตีเม็ดเวลาไปปักได้แล้วแต่เรื่องอีเม็ดเวลา
เครื่องไม่ร้อนที่ ครับเครื่องไม่ร้อนที่
เครื่องไม่โหลดที่ เจล่า
ค่ะ
ในการใช้ทำคลิปแต่ละคลิปแต่มันใช้เวลาเยอะไหมล่ะ
ค่ะ ไม่ค่ะที่เดียวส่วนมากเหมือนกับที่เดียวจะพานนะคะไม่ค่อยใต้ซ้ำแบบว่าเล้งมาจากด้วยใจไหนอะนะบางทีเล้งนุกสนุกกันทำแบบว่า เล้งของจริงมั้งเลยมั้งเพลินเพลินเลยก็คือว่าที่เดียวส่วนมาก
เอาเรื่องจริงมาเล่นกันจะมาเล่นเล่นกันมา
ไม่ ค่ะ
อีพัฒนาคลิปเนี่ยให้นอกเหนือจากที่เห็นอยู่แล้วตอนนี้
เออ
ครับ
อีพัฒนาให้ถึงไหนคิดว่า เรื่องคิดไม่ออกที่
คิด ครับคิดไม่ออกที
อยากให้แฟนๆติดตามนะถึงไง
ครับอยากให้เป็นติดตามอยากให้ติดตามมาตั้งเพจเอียลี
ค่ะ
พิมพ์ว่าเอียลี99
ค่ะ ค่ะ
ในเฟซบุ๊กมันขึ้นเอียลีหนังเกียมอยู่เลย
ถึง แต่ว่าแลปีก็ว่าให้มีซาลาร้อนเด็กมั่งอย่าแต่ว่าให้เด็กไปเตียวเสียบ ก้นเก๋อยู่ไม่ใช่อันปั๊มเนี่ยไปเสียบก้นเก๋อยู่
นี่เด็กๆเยาวชนเนี่ยตาแรกเฮียลีแล้ว
ค่ะ
ไล่คนบอกว่าประทับใจ
ครับ
เฮียลีอยากอีบอกเด็กๆในการเล่นกีฬาเป็นปรือมั้ง
อยากอายออกกำลังกายกับกีฬาเป็นสิ่งสำคัญเด็กๆเนี่ย เล่นบอลอยู่เลยชอบบอลอยู่เลย กีฬาอะไรก็ได้แต่ว่าผมรักฟุตบอลมากครับ เด็กในอะคาเดมี่บ้านๆเนี่ย
ครับ
เวลาว่างๆก็ชวนกันไปเล่นบอล ถ้านึกเลยมีโอกาสเปิดจองเยลีเลย ครับว่าเสียบปันปือก็บัดก้าปันปือ
<laughs>
ก็หนังจำโรงอยู่ปันปือเยลีไม่เคยได้ลงกับเปือนก็เลย ครับ
แต่ว่ายังรักฟุตบอล
รักนี่ครับรัก
เพราะว่าเพื่อนเล่นบอลไปก่อนเลย
ครับกินข้าวก็ผมยังช่วยเท้าครับ
ผมมีตัวอย่างคลิป
ครับ
แต่เฮียลีสองคนเจลาผลิต
ครับ
ผมก็อนุญาตใช้ ทางนี้
ได้
ผมยกตัวอย่างว่า ในการผลิตงานพวกนี้มันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่ายากก็ไม่ยากง่ายก็ไม่ง่ายนะ
ครับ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 
เพราะว่ามุกแต่ละมุกแต่ออกมาแต่ละที่ห้าเฮ
ครับครับ ทำได้ทำได้ทุกคนทำได้
มันมีคลิปอยู่คลิปนึงยืนอยู่กับไข่กลางทองอ่ะคุณคลิปนี้นะ
ครับครับ
เดี๋ยวผมมีเพลย์ให้แน่ ห้องส่งพร้อมไหมครับ อ่ะเพลย์เลยเพลย์เลยเพลย์เลยเพลย์มาเลย
เอาเฮียแล้วมายืนท่าใครอยู่เนี่ย
ข้าพี่โอ้ย ทีมนี่หลังสนามเจ็ด หลังสนามเจ็ดสนามเจ็ดหลังทีมหลังสนามก็
ถึงอ่ะ
แต่ภูเก็ต ถึงนี่ก็มาถึงเลยนี่ถึงก็ปักมุดไว้ที่นี่มึงเลยก็ว่าสนามยาเทียมสนามเจ็ดสนามเจ็ด
ไหนเดินลงไปแล้วที
นี่สนามเจ็ดสนามยาเทียมว่ะ
ยังแต่ตอนโนด
ครับพี่อ้อยนี่ผมถึงมาแล้วนี่ถึงสนามยาเทียมไหนอะพี่ นี่ว่าหญ้าเทียมหัวเขาเลยพี่นี่ สนามนี้อ่ะพี่นี่ผมมากับเมียตัวเล็กร้อนก็ร้อนมาตา แต่ว่าสนามเจ็ดนี่เบื่อหญ้าเทียมหัวเขาเลยไม่จ่ายเลยนะมันนะพี่ ผมท่านี่เหรอนี่ตัวปักมุดมานี่เลยนี่ ไอ้ซื้อกูมาเลยมึงเลย
เออ
กูอ้อมเลยเด้
กว่าไปเอาเกือกมาว่อมฟางว้าไปตา
นี่ว่าหญ้าเทียมหัวเขานี่พี่ มันนะ ผมตาพี่อ๋ออยู่เนี่ยนะ โอเคครับ แต่ว่าไอ้โลนี่
ไปเอารถไปเอาเกือกมาว่อมไป
ให้คิด มุกนี้
ผมกับ
สนามหญ้าเทียม
กับว่างนี้มันหญ้าเทียมเพื่อนก็ชวนคำถึงเพื่อนชวนไปเล่นหญ้าเทียมสวัสดิ์บวรไปเล่นหญ้าเทียมคิงบ็อกมัง คิงออฟมัง
ครับ
ครับแต่ว่าของผมหญ้าเทียมกันหญ้าเทียมโค
หญ้าเทียม
กับมันเลยป้าไปหญ้าเทียมโค
นั่นคือมุกที่ว่าคิดขึ้นมาในวินาทีนั้น
ครับ
แต่สองคนนี้ก็รับมุกกันได้
ครับ ถึงท่านใกล้ก็คือท่านโหน่งคนไหนปีคนไหนก็เอามาเล่นบางที่ตัวบางที่แต่ว่าอยู่กันผมในร้าน
ค่ะ
ไอ้คนหนึ่งไอ้น้องบ่าวหนึ่งแต่ว่าจะบีบมันไม่มาใกล้ของได้เลยผมไม่เจอใกล้ว่างนี้ บางที่ก็มาจะเอาบางเกยบางพัวมันนั่น มาจะบีบมังเอาหน่งเกยมังมาจะบีบมาจะนวดเมือกป้าพงอยู่ ผมจะนึกถึงแต่ว่าตัวเลยตัวมาเล่นนั่นมาเล่นมาบีบมานวด
ครับ นี่เรียนตัวอะไรมาไม่ TikTok นี่ไอ้นี้นี่โทรศัพท์
ไม่ครับ ไม่เล่นตามเพื่อนเขา
เพื่อนบอก
เล่นครับถึงกับเล่เพื่อนก็โอ้ยนี่เบอร์เราก็ทำได้
คิดดี อ๋อ
เราทำได้เว้ยลองทำกันเลยวะ ก็เลยทำลงกระเทมันก็มาปักเดียว ครับพอมาเนี่ยมาเรื่องบนเนี่ยมันกว้างคนแก่ๆเขาก็รู้เรื่องบน
อ๋อ อ๋อ
ผู้หญิงผู้ชายโลกป้าโลกเล่นบอลเขาก็รู้เรื่องบอลถึงว่าพอว่าเราสัตว์หมุกไปเขาก็รู้ก็เลยดังขึ้นมา
บรรยากาศพันปลือมังอยากจะเห็นให้เฮียลีลายกว้างที่เวลาไปแข่งบอลนะ
ครับ
เวลาไปสนามฟุตบอลที่ว่ามีคนเยอะๆ
ครับ
บรรยากาศเป็นพันปลือในตอนนั้น
โอ้
ประทับใจ
เหมือนดาราเลยผม ครับ
บาวี่ย่อมเลยนะ
ครับบาวียอมว่าผมได้ลงเน
โอ้ เออ
ครับ พอไปถึงบาวีว่านั่งโกนนะ
เออ
เดี๋ยวให้ผมลงโกนผมว่าผมโกแป๊บเดียวนี่
เออ
ผมลงไปเสียบตะคนสองคนนี้ผมขึ้นเลยนี่
เออ เออ
บาวีว่าไม่ได้ไม่ได้แป๊บเดียวแป๊บเดียวตกลงให้บาวีลงก่อน
เออ เออ
ครับ ต่อนู่นต่อบาวีฮอบลิ้นโลปาดบานู่นเลยต่อยายผมลงไป
แสดงว่า มันได้แค่ 5 นาทีเนาะ
บาวี ครับ
หอบ
หอบ หอบ
แต่ล่วงเกยได้3 นาที
3 นาทีครับ
แต่บาวี
เรียกว่าชื่อไปเล่นหนูล่วงไก่ก็ไม่ท่าลงที่เพราะว่าเดินไปถึงสนามแกหอบเลย กลับไม่ได้เล่นที่เรียกว่าไปยืนใส่เกลือกวอมอยู่
พอกเชียนมากันนะ
ครับเจียง
อ๋อแสดงว่าบรรยากาศ เกิดความรู้สึกว่านุก
นุกกับนุก
ค่ะทั้งแฟนครับก็ดีส่วนมากเป็นน้องๆจาดและลุ่มกันเกือกก็ใช้เส้นเกือกหยาดเกือกก็ให้เส้นไล่เส้นได้ด้วยมา
น้องเยาวชนมา น้องๆก็จบบอลกันก็มาลุ่มกัน
ค่ะ
นี่ไป ต่างจังหวัดที่ไกลที่สุดตรงไหนเรื่องนี้
เรื่อง
เรื่อง
ที่ไกล
ฟุตบอล
ฟุตบอลเหรอ
ที่สุด
ที่ไหนอะซิจนเหรอ
เตรียมหนักโคตรอยู่เลยนะ
ซิจนอยู่เลย
วันนั้น
เรียกว่าไปซิจนมาครับ
อ๋อ
แต่ฉลองครับบอลฉลองครับของกำนันจักร
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
เขาเชิญไปเหรอ
เนี่ย
ก็เชิญไปครับ
ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยว่า
ก็ไปปักยูนไปสตูลไปช่องกลางเลยครับ
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
เนี่ย
แสดงว่า
ว่ากูยัยว่าแต่ว่าจบยาลีก็เชิญยาลีไปโชว์ตัวลาวนะคะ
ครับ เชิญมาได้ติดต่อมาได้
อ๋อในความหมายก็คือในความหมายก็คือ
ค่ะ
เพื่อเป็นวิทยาทาน
ครับ
ในการสร้างความสุข
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งการสอน
ครับ
เทคนิค
ครับ
การเล่นฟุตบอลให้เด็ก
มัน
ค่ะ
ครับออกกำลังกาย
เยลีก็
ๆ
ลีลาดีนะ
กับลีลาดี
เอาเลยล่ะเอาเลยล่ะ
เยลีก็ลีลาดี
เอาเลยล่ะ
เด็กได้ถ่ายรูปกับเวลาผมไปเด็กมาก็ถ่ายรูปก็ลายเส้นมั่งได้มั่งอันจากเส้นไม่เป็นก็เส้นเป็นขึ้นมั่งเลยผมก็ แต่ก่อนก็ออกเฮียหลีเปลี่ยนอยู่กันว่างนี้เฮียหลีเต็มๆเลยครับ
ลืม ชัดเจนแล้วเนาะ
กับชัดเจนเลย
เอาเลย ใกล้ปลาใกล้ๆที่นั่น
กายครับกายปากันไปทุกวันครับ
อ๋อ อ๋อ
วันแต่ว่า สำคัญจริงๆระโยระยะเลยก็หยุด
อ๋อ
ครับ
ค่ะเทศกาล
แต่วันธรรมดาก็ขาย
กลับกายทุกวัน
แต่ลาด
ลาดตัวหาดใหญ่เลยครับ
โรงแรมทั่ว
ครับ
โรงแรมนั้นเนี่ยแหลกนูนถ้าเกิดก้าวไปเหลียวออกไม่ได้
<laughs> ป้าไปปั้นหนึ่งเม็ด
ออก ออกอยาก
<laughs> ออกอยาก
ติดเมกาเพราะว่าจะติดเมกา
หน้าด่านนำจ้าบางบู
มันกับ
อย่ารีบมาว่ากันถึงเรื่อง การเขาเรียกว่าสร้างประโยชน์ให้กับชุมชน
ครับ
ในเรื่องของการเล่นกีฬากับเฮียนี่เฮียลีเป็นหนึ่งนะ
ครับ ครับ
พร้อมที่จะไปให้กับแฟนคลับให้กับเด็กๆเยาวชน
ครับ ครับ ไป
ไปต่างเป้
ครับ ครับ
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมเชิญไป
งานบวช
<laughs> งานมัสยิด
ได้ครับได้
เดี๋ยวผมชวนไปงานแข่งหนอกวัวจุก
อ๋อ นกเฮจังเราว่าผมไป
แล้ว หน้าว่าไปจะวางกันในกลาง
เอ อนั่นแหละ
อ๋อผมไปจะอยู่มันนี่ คนรุดเม็ดผมหวานนก
อ้าวเทคนิคในการตาย
ค่ะ
สมมติว่าเฮียลีให้เจล่าตาย
เดี๋ยวล่ะ ถึง
ถึงแรงกัน
ค่ะ
สมมติว่าเอาสักเรื่องหนึ่งเอาสมมติเอาสักเรื่องหนึ่งเอาเฮียลีคิดสดๆเลย
เฮีย ได้เขาว่าก็ให้มาออกรายการเดี๋ยวนี้
ก็ติดโตก็โตมาโอ
ระเบียง ระเบียงใต้โอ้โหดังเหลียวเฮีย
้ ก็ว่า NBT เซา
มัน
มันนั่นเลยมาลูกวิ่งก็ไม่วิ่ง
แล้วถึงเว้นมาเช่ไปวิ่งอยู่ใน
ไปเจอน้ำมันมวยอยู่น้ำมันมวยเม็ดเลยนะอันนี้
เอ้า
ตกลงไปได้เมือกป่าพุ่งหน้าโรงแรมตัวหนอลาวเจอมาท้องตัว
มัน ไอ้ยะ หนักเหลียวที่หลังอย่ามาเช่เลยอย่าไปวอมอยู่ลาวอ่ะ
ถึงวันนั้นเลยมันเกลืองก็ไม่
อียา
ตกลงงั้นเลยไปเจอมา เรือมาต้า
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
เนี่ยเพิ่งถึง ฮะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
อืมตัวเดียวนะ
ครับ
ดังเดียวหนูดังเดียว
นี่เครื่องไม่โดนที่ดิ
หัน
นั่นเลย วิ่งไปโก้ผมก่อนวะนะ
ไปตั้งนั้นไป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 
แป๊บเดียว
เอาละ
เอามาถึงก้นตัดต่อคลิป
ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ
เฮียลีตัดต่อเองไหม
แฟนก็มั่งเขามั่งแฟนก็มั่ง
กับ
อ๋อเก่ง
ค่ะ
ตัดหัว
เรียนมาปั้นเรือเรื่องตัดนะเรื่องว่า
ไม่มันมีในนั้นเลยก็เลยเรียนรู้เอาเอง
ใช้เวลาหลายวันไหมวะอี
เรียนรู้ หลายวันหลายวันตำพิษตำโต๊ก
เคยมีไม้เอาของปิดๆลงในติ๊กต็อก
มีกับมี
หลบ
หลบโอก
ไม่ทันหาแต่หลบไม่พบอะไรแบบนั้น
กับ
แสดงว่าหลายวันกัน
กับบางทีไม่ได้เกี้ยนที่หัวเรื่องอะไรลงไปได้แล้วพอลงไปได้แล้วถึงกระแสมันดีก็เลยปล่อยไปบางที
อ๋อประมาณว่าพิมพ์ไม่กรอบที่
กลับพิมพ์ไม่กลับที่ไม่ได้พิมพ์ที่ <laughs> เน่งๆไปกดก้าวเอาก้าวไปนู่นแล้ว
อ๋อ
ครับถึงบอกคนมาเล่เห็นว่าคนยอดเล่เยอะก็ปล่อยไปปะนั้น
อ๋อ โอ้ ยอดเล่เทมากเทสุดเป็นคลิปประเภทไหน
ครับ คลิปโบนกับ
อ๋อ
คลิปโบนแต่ว่าเสียบถึงอาดาใบแดงถึงเอาวัวจนกรรมการ
โอ้
19 ล้าน 3เลยครับ
คลิปนั้นคลิปเดียว
19 ล้านวิว ครับ ใน TikTok
บาวี่ยอมจริงไงปะนี่
บาวี่ยอมครับ
บาวี่ จัดการเฮียลีจัดการ
แกเกียมผมอยู่ครับแกเกียมผมอยู่
แกเขียมอยู่นะ
ครับ
บางบ่าวย้อน
ผม
ศึกษามาด้วยตนเองนะ
ครับเรียนรู้ด้วยตนเองเล่นอยู่ด้วยตนเองเวลาว่างกลับจากตลาดก็เล่สักเดียวถึงนอนพอตื่นหัวค่ำก็เล่นสักเดียว ผมเวลาน้อยครับ
อ๋อ
เวลาไม่เยอะ
ครับ
ตี 2:30นี่ผมตื่นเร็ว
ว่ารุ่งว่าดึก
กลับเนี่ยผมเจลาได้ก็ไปอยู่กันในลาดเร็ว
อืม
พอตี 10ตี 11ตรงนั้นเก็บลาดเร็ว
ครับ
เก็บลาดเก็บอะไรก็ลบบ้านมากินข้าวนอน พอนอนพอว่าตี 4วันเย็นตื่นสักเดียวนะ
อืม
ตื่นสักเดียวถึงก็ตี 7ตี 8นี่นอนลาวเลยครับ
อืม
เพราะว่าตี 2เราออกลาดแล้ว
อืม
อยู่บนเนี่ยหมุนเวียนไปหมุนเวียนไปก็รอวันหยุดแต่ว่าวัน
วันสำคัญทางศาสนา
เดือนกลับวันสำคัญมัน
ยกตัวอย่างว่าวันฮาริรายอ
ครับเดือน
ค่ะ
วันลายอฮัจยี
10ครับ
วันเดือน10ของคนไทยพุทธ
ครับ ปีใหม่สงกรานต์
ค่ะ
เชียงเมงอะไรปะนั่นอ๋อ
นั่นเลย ครับ
ค่ะ
เพราะว่าวันหยุดเราก็แต่ว่าทริปกันอยู่เลยไปเที่ยวไปทำคลิปอะไรวันเนี้ย
ค่ะ
ไปถึงเชียงใหม่บางที ไปเที่ยวกัน
อืม เฮียแว่นครับโทรมาถามเล็กเดียว
โต้ติดเหรอโต้ติดเลย
โทษ ติด
โอ้โต้ติด
โทรมาเดี๋ยว
โอ้ครับ
ผมไม่แล้ว
โอ้ครับ
อยากเจอเฮียลีตัวเป็นๆนะ
โอ
ตัวจริง้ๆอ่ะ
ครับไม่ตายที่ไม่ตายที่ยังอยู่ครับยังอยู่ เป็นอยู่ตลอดครับ
ไปตรงไหนไปหาตรงไหนอ่ะ
โอ้
โอ้ถ้าว่าไปหาที่ลาดก็ได้ครับ
ที่ลาด
ครับ
ไป
ลาด
โยลาดเพราะเราจากทางบ้านทางลาดนะว่า
รู้จักทางลาดเลยครับไปถึงตามหาแปงเยียลีครับ
เออ
ไอ้กายป่าพงกัน ครับก็รู้จัก
แสดงว่าได้ใช้ได้หนึ่งขายปลา
ค่ะ
สอง TikTok
ครับ
ต่อเดี๋ยวเจ้าของลาดกินกาเจ้ากินกาเจ้า
ครับครับ ครับ
เจล่า
ค่ะ
อยากให้โอวาทอยากให้พูดคุย
ค่ะ
กับแฟนๆรายการ
ค่ะ
ให้กำลังใจ
บอกไปเลยบอกไปเลยบอกไปเลย
กัน กันทั้งสองคนเลยเอาให้กำลังใจ
เอาลาววอมลาววอมลาวมาให้กำลังใจก่อนค่ะ
กำลังใจเอา
บอกเข้าไปเลย
ค่ะ ก็อยากจะให้นะคะแฟนคลับของเฮียลีนะคะติดตามเฮียลีเยอะๆนะคะ ผ่านทาง ช่องทางหลายๆช่องทางนะคะโดยเฉพาะวันนี้ได้มาเรียรายการระเบียงใต้นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะตอนนี้เฮียลีอันโลมาขอกำลังใจก่อนได้ฝากติดตามก่อนแต่เฮีย เชีย ดีจริงๆอย่า
ร้อยร้อย ร้อย
ค่ะ
ร้อย
ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะฝากคลิปเฮียลีด้วยติดตามตามไหนเอ้ยอย่าเถอะเสียบก็ลาวแต่เฮีย เนี่ยต้องไปร่องคนบ่อะไรไม่ได้ที่เดียวจะ
ไปเที่ยวห้าม
ต้องย่างกวาดต้องย่างกวาด
ครับ ก็ไปเที่ยวห้ามผมอยู่เลย
ติดตามทางช่องไหนฝากไว้กัน
ทางเพจเลยครับตอนนี้หันไปเล่นเพจสมัครลงคลิปในเพจมา กระแสมันมาดีครับเพจเอียรี99ครับพิมพ์เข้าไป
ครับ
ก็ขึ้นเลยหนังหน้าบ้าอยู่เลยครับ หนังอยู่บนนี้เลย
<laughs> เรื่องมาทาง TikTok ใช่ไหม
ค่ะ
กับทาง TikTok ทาง TikTok อัน
ค
ลงอยู่เลยครับ
นดังๆอ่ะใครๆก็วิ่งเข้ามา
ครับ
คนที่ว่าอยากอีดังแบบเบียลี
ครับ
ทำพันเปลือนี่
ต้องสร้างตัวตนนั่น
กับต้องตั้งตัวตน
ทำพันเปลือนี่ อะ
ท้ายมานึกอะไรได้ท้ายลงท้ายลงปักเดียวนี้ครับ
เอาไว้เป็นตัวเองนี่แต่เล่นมานี่ของจริงชีวิตเอียรี่เป้เลยค่ะ
ครับ
ยกตัวอย่างว่าวิ่งขึ้นรถไฟ
คือตัวตนของเขา มา
ครับ
ปรากฏว่าคนเทไปทหารจริงนะ
ไม่ได้ขึ้น
ไม่ได้ไปอ่ะ
ครับตื่นเต้นไปถึงรถไฟออกเร็ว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  ช่วยติดรถไฟไปจ้องคน ไปถึงบางแก้วเลยนึกขึ้นได้ว่าเอ้าเบอร์เรามาตรงไอ้ตัวนู้น ไอ้ตัวที่เรามาตรงไม่ได้ขึ้นที่เลยนี่เรามาใช่นี่ตื่นเต้นคงเห็นรถไฟออกถ้ากลัวเพื่อนไม่ทัน
ค่ะ
โดยเองโดดตัน
กลับโดดตันเลยโดดไปใส่
ต้องไปเรียกว่าลบแต่บางแก้ว
กับ
ต้องนั่งรถลบมาจากบางแก้ว
นั่งรถลบลาว
ค่ะ
อีร้อยนัดชีวิตเด็กก็อาจใกล้เต่า
ค่ะ
กวากไปด้วยกับเพื่อนๆครับรายการของเรา บางวันก็อาจจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่านุกนานเอามา
ครับ
present เอามาคุยในรายการเพื่อสร้างความสนุกและก็สร้าง บุญกุศล
ครับ
อย่าลืมนะติดผมเอาไว้เบอร์หนึ่งในความหมายก็คือเอาชาเรียกน้ำชาผมกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
กาแควด้วย
ครับ
เอาละครับ
ค่ะ
ลาไปก่อนครับในวันนี้ครับรายการของเรา รายการของเราระเบียงใต้ ต้องลาไปก่อนแหละครับพบกันไหม รอบหน้าสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับผม
ดีค่ะ